สวัสดีครับ ผมบาส ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นป หก ใกล้จะจบแล้ว โรงเรียนของผมนะหรอ ครูย้ำนักย้ำหนาว่าให้เป็นเด็กดี ผมว่าผมก็ดีนะ ก็แค่ แค่ผมไม่ได้เดินข้ามทางม้าลายตอนข้ามถนน แค่แอบขโมยขนมในโรงอาหาร
บาสจะทำอะไร
แค่ผมหยิบของโดยยังไม่ได้ขออนุญาตครู
บาส
แค่ลอกการบ้านเพื่อนในตอนเช้า
แค่เนี้ยเอง
บาส บาส
บาส
บาสจะทำอะไร
<sighs> นั่นแหละตัวผมเอง แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ทำให้ผมเปลี่ยนไป
เก็บเอารอยยิ้มเธอ มาเรียงร้อย เก็บเอาแววตานั้นมาละเมอเพ้อเก็บเอาทุกท่าทีของเธอมาละเมอคนเดียว
รู้ไหม ผมเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ไปดูกันเลย ตอนนี้ผมมาโรงเรียนเช้าขึ้น และยังเดินข้ามทางม้าลายด้วยนะ เช้าเช้าน้องปหนึ่งเก็บขยะกัน ก็เลยเดินไปช่วยน้องนิดนึง และข้อดีอีกอย่างในการตื่นเช้าก็คือได้เจอเธอด้วยนะ วันนี้ผมไม่แอบจิกขนมครูพิกุลเลยนะ ผมขออนุญาตครูก่อนจะเอาของแล้วนะ และอีกอย่าง ผมไม่ลอกการบ้านเพื่อนแล้วนะ แถมวันเสาร์อาทิตย์ผมยังมาหารายได้ที่นี่ ศูนย์วิสาหกิจชุมชน บางหลีนฟาร์ม ที่นี่ถือเป็นแลนด์มาร์คของชุมชนบ้านนาเคียนเลยนะ ทั้งเลี้ยงผึ้ง เลี้ยงกระต่าย เป็ด ไก่ ปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะ ตอนผมเห็นผึ้งที่นี่มันสอนผมหลายอย่างเลยนะ ผึ้งมีวินัยในการใช้ชีวิต ผึ้งซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของตนเอง ผึ้งรู้จักเก็บออมน้ำหวาน และผึ้งใจดี มีจิตสาธารณะช่วยผสมเกสรดอกไม้ และอีกอย่างคือลูกสาวของที่นี่ก็คือน้ำเพชร หญิงสาวผู้น่ารัก
มันคล้ายมันดังต้องมนต์ ฉันยังสับสน ภายใน จะข่มตา แต่ฉันคงไม่อาจจะข่ม
ถึงตอนนี้ผมจะมัดใจเธอไม่ได้ แต่ผมก็มัดใจคนที่นี่ และคุณครูที่โรงเรียนบ้านนาเคียนได้แล้วนะ